โอ้ดึกมากครับในรอบหลายเดือน ไม่ได้วิ่งงานดึก ในรอบสี่ห้าเดือนแล้วมั้ง เต็มที่ก็กลับถึงบ้านสามทุ่มครับแต่ก่อนวิ่งงานปีสองปีแรกวิ่งดึกครับ วิ่งสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนก็มีครับ โดยเฉพาะคืนวันเสาร์อ่ะวันอาทิตย์ผมจะหยุดอ่ะผมอัด ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็มีนะครับวิ่งในกรุงเทพสวัสดี ตอนเย็นๆครับทุกคนก็อยู่กับช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand นะครับก็คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับวันที่สามนะครับทุกคนก็สวัสดีผู้ติดตามทั้งสามร้อยยี่สิบแปดท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนเพชรเกษมครับผมกำลังจะเดินทางไปหนองละลอกจังหวัดระยองนะครับ สินค้าเป็น สินค้า sale flash sale นะครับลูกค้ามาซื้อที่อ้อมใหญ่นะครับ ก็เป็นงานกระบะตู้ทึบลาละมุฟนะครับผม ผมไม่ดู ปึ๊บก็จะประมาณนี้นะทุกคนราคา ก็ที่แรกเด้งมาเป็นราคาประหยัดนะครับผมก็เลยไม่รับนะครับราคา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาท ทีเนี้ย ก็เลยขี่รถไปนู่นอาจจะถึงหลักสองละ เพราะว่างานที่มันอัปเดตมาใหม่ที่ลูกค้าอัปเดตมาใหม่มันจะไม่ได้นับวินะทุกคนก็คือถ้าลูกค้าอัปเดตเป็นราคาปกติปั๊บ ก็คือใครเร็วใครได้นะครับผมก็จ้องอยู่ ภาวนาให้ลูกค้าอัปเดตเป็นราคาปกติอยู่นะครับ ก็ลูกค้าเปลี่ยนเป็นราคาปกติปั๊บงานก็เด้งมาเป็นอีกราคาหนึ่ง ก็เลยรูดนะครับทุกคนก็ติดเลยนะครับไม่ต้องจับคู่นะครับ ก็ของไม่เยอะครับ ของนิดเดียวนะครับสิบกว่าลัง กับไม่กี่ถุงนะครับ ก็เดี๋ยวขอเดินทางออกจากถนนเพชรเกษมก่อนครับทุกคนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็อยู่ซอยรางโพครับทุกคนตอนนี้ จะหกโมงแล้วครับ ก็ผมวิ่งถนนเพชรเกษมมาตัดออกบางบอนห้านะครับแล้วก็ มาเลี้ยวซ้ายออกซอยรางโพนะครับ จะไปออกถนนพระรามสองนะครับแล้วก็วนขึ้นทางด่วนเลยนะครับ ก็หลบรถติดถนนเพชรเกษมแล้วก็ช่วง ถนนกาญจนานะครับ ที่ว่าก่อนถึงบางบอนนะครับ รถมันติดแถวปั๊มก๊าซบางบอนนะครับ ก็เลยเข้าซอยนี้ดีกว่าครับ ขึ้นทางด่วนได้เดี๋ยวก็ด่วนไปลงบางแก้วครับ ลงบางแก้ววิ่งบางนาตราดแล้วก็ไปต่อ ออกเลี่ยงเมืองชลบุรี ไม่ได้ไปต่อทุกคนแล้วก็ออกบ้านบึงครับสามสี่สี่ ปลายทางอยู่บ้านค่ายนะครับ จังหวัดระยองนะครับเป็นโรงงานนะครับปลายทาง แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นของไปแจกพนักงานครับ ไม่น่าเกี่ยวกันนะ เพราะว่าลูกค้าแจ้งรอพอไว้แล้วนะครับว่ารถจะถึงประมาณสามทุ่ม มาดูกันว่าวันนี้สามทุ่มผมจะถึงไหมทุกคน สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มถึงบ้านโอ้โห พรุ่งนี้ถ้าไม่มีงานก็หยุดครับ เพราะว่าวิ่งวันนี้เผื่อพรุ่งนี้ไปแล้วครับ สองเที่ยว สองขาหักลบแล้ววันนี้เหลือสามพันนะครับ ก็อยู่ได้สองวันครับทุกคนสบายสบาย หักน้ำมันแล้วนะครับ ค่าทางด่วนแล้ว ก็ตีว่างานนี้ รวมค่ากินค่าทางด่วนค่าน้ำมันเป็นงานนี้ทั้งหมดนะครับขากลับแล้วก็จะเหลือขามาจากบ้านบึงมานครปฐมเต็มๆนะครับ ไม่เอาก็ไม่ได้ครับทุกคนดีดีกว่าตีเปล่ากลับครับงานมันได้แล้ว จังหวะนี้ต้องเอาครับ ก็เดี๋ยวเติมน้ำมันไปก่อนห้าร้อยนะครับถ้าไม่พอยังไงขากลับมาเดี๋ยวค่อยเติมอีกนะครับ น่าจะพออยู่หรอกผมคำนวณไว้แล้ว น่าจะหมดประมาณหกเจ็ดร้อยนี่แหละรวมถึงบ้านนะครับ ผมจะทันไฟแดงไหม รู้ว่าเราจะไปก็แทนที่จะเลี้ยวเร็วๆหน่อยก็ไม่ได้ มันก็ไม่มีรถนะ น้ำมันผมมันเตือนแล้วทุกคน เหลือกิโลเนี่ย โอ้โดนจังหวะรถไฟมาอีก ผมก็อุตส่าห์ลัดมารถไม่ติด เรียบร้อยครับ ก่อนออกพระรามสองครับ ติดรถไฟมาทุกคน ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับ เจอกันช่วงไหน ก็กำลังจะขึ้นทางด่วนนะครับ กาญจนาภิเษกครับทุกคน มุ่งหน้าด่านบางแก้วนะครับ ชุบ เอาช่องไหนดีทุกคน ทุกคนเอาช่องไหนดี ขอช่องห้าแล้วกัน เออ ครับ ขึ้นทางด่วนได้แล้วครับ ดันยาวๆด่านบางแก้วครับทีนี้ ก็ถ้ายืนพื้นได้ก็ยืนสักแปดสิบนะครับ เพราะว่าระยะทางค่อนข้างไกลนะครับแล้วมันมืดแล้วทุกคน กว่าจะกลับมาถึงบ้านบางปะกงมันดึกนะครับ เดี๋ยวแม่บ้านเป็นห่วงนะครับ กลับดึกมาก แต่ไม่รู้ว่าจะยืนได้หรือเปล่า น่าจะได้ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า เอาเท่าที่เราปลอดภัยนะครับ แล้วก็เพื่อนร่วมทางเราปลอดภัยด้วยนะครับ ไปไม่ได้ก็ไม่ใช่ว่าจะตะบี้ตะบันไปก็ไม่ใช่นะทุกคน เพราะลูกค้าเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ว่าวันศุกร์รถมันติดนะครับ ก็ถึงด่านจ่ายค่าผ่านทางบางแก้วแล้วครับทุกคนก็ขออนุญาตเอากล้องใส่หน้ารถนะครับ เพราะว่าใส่ข้างในมันมองไม่เห็นทุกคนมันมืด มืดมากนะครับ มันเห็นพอลางๆนะทุกคน ตอนนี้จะทุ่มหนึ่งแล้วครับ ก็ผมจะลง บางนาตราดนะครับแล้วก็วิ่งบางนาตราดไปออกเลี่ยงเมืองชลบุรีนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดู จี พี เอส ตรงเลี่ยงเมืองอีกทีครับว่าวิ่งเส้นไหนครับ ว่าตอนนี้น่าจะถึงปลายทางประมาณสามทุ่มครึ่งแล้วทุกคน ตาม จี พี เอส บอกนะครับ ค่าทางด่วนห้าสิบห้าบาทนะครับ อันนี้จ่ายเองนะทุกคนลูกค้าไม่ได้จ่ายให้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ด่วนก็ดึกครับ มีค่าเท่าเดิม รถจะติดช่วง กิ่งเกี้ยวนิดหน่อยนะครับ จี พี เอส บอกห้านาที น่าจะติดยูเทิร์นครับยูเทิร์นหน้าโฮมโปรนะครับ ไม่ต้องสืบครับวันศุกร์รถเยอะอยู่แล้ว ก็จะไปเข้าหน้าปั๊มพีทีเหมือนเดิมนะครับ จะไม่เข้าตรงนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง ก็ออกเลี่ยงเมืองระยองมาแล้วครับทุกคน ตอนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีครับ จะสองทุ่มแล้วครับ ก็เหลืออีกเก้าสิบหกกิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาเดินทางอีกหนึ่งชั่วโมงสิบสองนาทีครับ ยังไม่ได้จอดไหนเลยนะทุกคน แต่ว่าก็ไม่ได้วิ่งเร็วเลยครับ หกสิบเจ็ดสิบไปเรื่อย แปดสิบบ้างนะครับ ปลายทางน่าจะเป็นนิคมนะทุกคน เลี้ยวซ้ายออกจากเส้นสามหกไป เออ โอ้โหหลุม ผมซูมดูใน Google Map อ่ะ มันเป็นนิคมนะครับ แต่ทางเข้าไป โอ้โห หลุม ก็ด่วนไปลง เส้นสามหก สี่สิบบาทนะครับ ขึ้นจากด่านบางพระไป ขากลับเดี๋ยวดูก่อนครับว่าวิ่งเส้นไหนกลับนะครับ ตรงนี้เขาขูดผิวถนนนะครับตรงนี้ ก็ชอบ เอ้ย ทางมันเป็นคลื่นนะ ก็วันศุกร์รถก็จะเยอะหน่อยนะครับ เส้นเลี่ยงเมืองรอบนอก คนไปต่างจังหวัดเยอะครับ มาเดินทางกันต่อครับทุกคน ก็อยู่เป็นเพื่อนผมจนจบคลิปนะครับคลิปนี้ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว กำลังจะลงจากทางด่วนมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดครับทุกคนตอนนี้สองทุ่มสามสิบแปดนาทีครับ ค่าทางด่วนสี่สิบบาทนะครับขึ้นจากด่านบางพระมา ฝนจะตกแล้วมั้งผมว่าเนี่ย ฟ้าแลบเลย ก็น่าจะถึงประมาณสามทุ่มยี่สิบครับ โอ้วิ่งไม่ได้จอดนะทุกคน
อีกหกร้อยเม
นานอยู่นะ
ตัดเข้าสู่ถนน
ฟ้าแลบแล้ว ก็เหลืออีกสี่สิบสี่กิโลเมตรครับ ถึงปลายทาง ก็เป็นถนนหมายเลขสามสิบหกนะทุกคนมุ่งหน้า ตัวเมืองระยองนะครับ สามทุ่มยี่สิบครับ ตอนนี้ ฝนตกด้วยครับ ก็เลยเดินทางได้ช้าหน่อยนะครับ ออกจากเส้นสามหกมา ยี่สิบกิโลครับทุกคน อยู่แถวข้างในไม่ค่ายเลยครับ ผมไม่เคยมานะแถวนี้ แต่ก็โรงงานเยอะอยู่ กล้องมันก็จะสั่นหน่อยนะครับผมไม่ได้ใส่หัวนะทุกคน เพราะใส่หัวแล้วมันจะเห็นไม่หมดนะครับ อยากให้ชมบรรยากาศด้วยครับ ยามค่ำคืนนะครับ ก็ท่านใดดูคลิปจบก็ขอขอบคุณมากนะครับคลิปนี้ที่อยู่เป็นเพื่อนร่วมเดินทางกันนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มหน่อยๆแล้ว
จุดหมาย ซ้าย
ก็ถึงปลายทางกันสักทีครับคลิปนี้ จากอ้อมใหญ่นะครับ แถวถนนเพชรเกษมนะครับเกือบถึงนครปฐมมาทุกคน ก็ถึงโรงงานเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขอตัวเอาของไปลงให้ลูกค้าก่อนครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะทุกคน
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ก็จบงานเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา สามทุ่ม ห้าสิบแปดนาทีครับ ก็ได้เดินทางกลับบางปะกงนะครับ เที่ยวนี้ โอ้ดึกมากครับในรอบหลายเดือน ไม่ได้วิ่งงานดึก ในรอบสี่ห้าเดือนแล้วมั้ง เต็มที่ก็กลับถึงบ้านสามทุ่มครับ แต่ก่อนวิ่งงานปีสองปีแรกวิ่งดึกครับ วิ่งสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนก็มีครับ โดยเฉพาะคืนวันเสาร์อ่ะวันอาทิตย์ผมจะหยุดอ่ะผมอัด ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็มีนะครับ วิ่งอยู่ในกรุงเทพอ่ะ เพราะว่าช่วงคืนมันได้บวกเพิ่มสองร้อยนะครับ งานแอปแต่ก่อน แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับกลางคืน ว่าไม่ค่อยได้วิ่งแล้วครับ อันนี้เป็นงานกลับบ้านเฉยๆนะทุกคนก็เลยเอา ว่าเผื่อพรุ่งนี้ไม่มีงานนะครับ อย่างน้อยๆวิ่งวันนี้ สองเที่ยวก็จะเชยพรุ่งนี้ได้นะครับ ก็นิคมที่เราไปส่งเขาเรียกว่านิคมพัฒนานะครับทุกคน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องอะตอม ออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ